นี่แม่ หมกไข่ปลา
ไข่ปลา
ปลา
ไข่ปลาสลิด
แต่เขาอีตูบ่
ตัว
ผงชูรส
น้ำใส่ นี่ใส่หมก หมก
ปลาแห้งครับ ปลาบูกับปลาช่อน อันนี้ปลาทูเค็ม
กินทุกเข้มทุกเข้ม จะต้มอึ่งสุกแล้วกัน
ต้มอึ่งพอบ่
อืม
บรรยากาศข้าวแลงมื้อนี้ครับบ่ได้อยู่กินข้าวแลงบ้านหลายมื้อแล้ว อยู่บ้านครับมื้อนี้ แม่ต้มอึ่งหมกไข่ปลา กับปิ้งปลาทูเค็ม ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน ครับหมกไข่ปลา ใส่ใบตองผักอีตูหอม อยากมีการฝานบักหุ่งอาจจะมีตำบักหุ่งครับ มื้อข้าวแลงวันนี้ครับ
เฮ็ดเอง
หอมแดงหั่นซื้อมาบ่แม่
บ่ กินรสอยู่บ่ได้ กลัวเขา
เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกยังเค็มอยู่นี่
เอา นี่บ่ใส่ใส่อันนั้น
พริกมาใส่ครับผงชูรสพอแล้ว อยู่เน่าใส่ตอนนี้บ่ได้บ่แม่ ถือไปปิ้งปลาทูเค็มสุกกินครับบ่ซื้อมาเที่ยเด้อนี่หอมแดง จังหินดังดียามกัด แซ่บพร้อม
ส่วนฝนฟ้า
คือปิ้งปลาแดกแม่ปลาแดกแซ่บกว่าเด้ปลาแดก ปลาทูเค็มสู้ปลาแดกบ่ได้เด้อ
บ่ได้จก มันสิหมกปลาสลิดไว้ ปรุงมันก็ต้องฝนฟ้า
แซ่บก็มาบ่มื้อนี้
อืม มึนเนี่ยฮ้องแก๊กแก๊กอยู่
บ่
จ๊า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 อยู่
พอแห้งครับตำบักหุ่งพร้อมบ่อยู่สิตำบักหุ่ง
เราตำบ่ได้แม่บ่รู้จักรสชาติ จักรสชาติตำบักหุ่ง
จักบาทไข่ปลาสลิดซั่น
50 บาท
เต็ม50 บาท บ่ใส่ไข่บ่
บ่
บ่เข้าบ่ ไอ้ตู้ใส่หน่อยนะ
ไม่สมบ่
หน่อยแล้วเนาะ จั่งสิได้กินไปนำจั่งหอม ไข่ปลาอิหยังแซ่บกว่าหมู่
นี่ล่ะ
แซ่บสุดแล้วบ่นี่ไข่ปลาเค็งนี่
แซ่บกว่าหมู่แซ่บกว่าหมู่ มันสุกเลยบ่
เปื่อยเลยแล้วเนาะน้ำสิแห้งละ ปรุงเลยบ่แม่
บ่แม่สิปรุงอยู่ แม่สิเฮ็ดมัน ตำออกไปโลด
ตำบักหุ่งเลย ตำโป๊กๆโลด
มันบ่โดนเด้
แดดมาแล้วครับสินั่งมาตำบักหุ่งสู่กินแล้วมื้อนี้ ว่าสิแกงหวายเป็นหยังก็แม่คือบ่แกง
บ่ทันปอก
ฝนตกลัดติ
ฝนตกหนัก ฝนตกฝนลมยันไปตลาดบ่ทันเปื่อยแล้ว นุ่มๆแล้ว
ไข่อยู่บ่ล่ะแม่ บ่ไข่นี่
ไข่บ่ติดตัว ลูก อย่าเค็ม เอาน้ำมาใส่บ่
เข้มบ่แม่ ใส่น้ำแห้งบ่
ผมก็ปิ้งปลาแห้ง
อืม
ถ้าพ่อมันก็ว่าโอ้ยเค็ม
เค็มอีหลีเดี๋ยวเบิ่งน้ำขวดแฮ่งเค็มเด้ออึ่ง
โอ้ยเค็ม
อืมเฮีย
ครับวิธีแก้เค็มแม่เอาน้ำมาใส่อีก เติมน้ำลงไป
แม่บีบมะนาวใส่นั่นบ่
อีตู่ใส่ยังไง ครับกลางผักอีตู่บ่ถิ้มครับมาเทต้มอึ่ง แต่งามันนี่ใบมันเอาใส่นึ่งไข่ปลานะ หอมคือเก่า
รู้สึกว่าเข้มทุกอัน หอมกลิ่นน้ำปลาเป็นตะเข้มนะ <laughs> เป็นตะแซ่บเนี่ย ปลานี่แพงกว่าหมู่แซ่บกว่าหมู่
สลิดครับ
ปลาสลิด
มันใส่นี่แล้วไปแบบนี้ใส่หม้อ
ข้างใส่เลย ข้างใส่เลยแซ่บ หลายสั้น ว่าเป็นตะเข้มปลาแดกแต่ตำบักหุ่งกันเลย
หอมปลาแดกปุ้งเล้งปุ้งเล้ง
ก็กินแรงจัง
ปลาทูเค็มก่อนครับ
นี่ปลาทูเค็มก่อน แล้วก็ต้องปิ้งหมก
บ่ตั้งถ่านรถไง ครับบ่
นี่
เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาตำบักหุ่งก่อน
บ่เข้มปานใดน่ะ
พอดีป่ะ
จ้ะ
ไปเที่ยวไหน
เรียบร้อยครับ ส้มตำ ไข่เป็นตะไคร่บ่ล่ะ ตัวอ้วนๆ
ขี้จอยอยู่เด้
ไข่อยู่ ไข่น้อย
เฮ็ดตาย้านขาสี่หน้าสี่หลังดู
ตั้งชื่อว่าต้มอึ่งไชโย
เดี๋ยวๆ ต้องเทน้ำมันใส่ ต้องตักหมดดอก ได้แล้ว ชึบ ตัก บังบ่
เทแล้ว
พอตอนที่แล้ว
เรียบร้อยครับ หอมอีตูห่วยๆ น่ากินมากครับ ปลาทูเค็มเสร็จเรียบร้อยครับ เอ๊ะไข่ปลาเลยไง
อืม
แก้วกินกับอึ่ง เราสมมาแม่
เดี๋ยว
กระเทียมกับพริกก็ซื้อกับมะนาวน้ำปลาแค่นี้ชูรส
เอาพอ
แก้วต้องเปรี้ยวๆครับกินกับต้มอึ่งแซ่บ ปิ้งปลาคอ คอแห้ง หมกไข่ปลาหูเลยแม่นสุกไข่ปลานี่
เขาขายตรงนี้เบา
ที่เบาๆวะ
ๆเบา
สุกๆแล้วมันสิบ่เป็นน้ำบ่ ที่แข็งๆ หอมแซ่บกวนออกห่วยๆ บ่สุกแล้วบ่แม่ เดี๋ยว ปลาเสร็จเรียบร้อย ปิ้งปลาเค็มเสร็จเรียบร้อย
มาจะสุก
เดี๋ยวต้มอึ่งก็เรียบร้อย
มาจะสุกครับไข่ปลา
เอาเละๆแล้วแม่แซ่บ นั่นเป็น สีเหลือง
จักหน่อย ลองขาลงเลย
ๆอีกสักครู่ครับ ไหมาแล้วที่นี่จอมชื่อมาแล้ว ไห
ตาหวานลูกตาหวาน
นะคะ
ตาหวาน
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน
เอายิ้มหวาน
เฮ้ยนั่นหัวยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
ถ้าเสือเหี่ยวเหี่ยวสองเล่มเนี่ยฟันสองเล่มอยู่ไหน อาปากอาปาก
ไม่เจอกันนานแล้วนะนี่กับแชม
มึงขามันดูอยู่เลย
เอา
หวานเลยเนาะ
โอ้ย
นี่ป่ะป่ะป่ะ
มันก็ปั้นไว้นั่งเบิ้งเหรอคุณ
ว่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
ว่า
มาก่อน
มาสิบัตรแล้ว